Glamorous News.
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Glamorous News ที่สุดของชีวิตคนดังกับผม แมนวัฒนยูมุ่งหมายทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้นะครับ และวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ Glamorous ทางการศึกษา ซึ่งชื่อว่า เอส พี ยู Com Arts Showcase Showcase นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของกิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศรีปทุมคณะนิเทศศาสตร์นั่นเองนะครับครับท่านผู้ชมครับและในช่วงนี้นะครับเราไปพบกับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้เลยครับเชิญครับ
Glamour Story.
ในสโลแกนของมหาวิทยาลัยศรีปทุมที่บอกเสมอไว้ว่าที่นี่จะสร้างคนรุ่นร้ายให้เป็นผู้มีปัญญา มีความเชี่ยวชาญ มีความเบิกบาน และมีคุณธรรมนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ได้สะท้อนออกมาได้สำเร็จในส่วนหนึ่งที่เราได้เห็นจากผลงานนักศึกษา และข้อสำคัญก็คือที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ อย่างที่เราได้ย้ำและบอกกับทุกๆคนเสมอมา ดังนั้นผลงานของนักศึกษาก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จจริงๆ โดยเฉพาะที่คณะนิเทศศาสตร์ แล้วก็เชื่อว่าในหลายๆคณะก็เป็นเช่นนี้เช่นกัน ก็คงจะได้มีผลงานของหลายๆคณะต่อๆไปที่เราจะได้เห็น นักศึกษาในคณะอื่นๆด้วยนะคะ
ครับหลังจากที่เราพบกับเรื่องราวของวัตถุประสงค์ของการจัดงานแล้ว ตอนนี้นะครับเราพบกับเรื่องราวของผู้ที่อยู่เบื้องหลังและทำให้งานนี้สำเร็จขึ้นมาด้วยนะครับ นั่นก็คืออาจารย์มานินเจริญลาภนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับท่านก็เป็นผู้ช่วยคณบดีของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้นะครับเราเรียกว่าเต็มอิ่มกับการจัดงาน Showcase Showcase by เอส พี ยู Com Art
ครับ
นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการจัดงานที่เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดงานที่ว่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเกิดขึ้นมาและผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างครับผม
คือในฐานะของคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องสร้างเวที
ครับ
ให้เด็กได้สามารถมีช่องทางที่ในการโชว์ความสามารถเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อ playground ของเด็กที่จะได้แสดงความคิดความอ่านความคิดสร้างสรรค์ เราก็เริ่มต้นคุยกับทีมนักศึกษาว่าเราอยากจะจัดงานโชว์ รางวัลต่างๆที่คณะมีอยู่ค่อนข้างมากนะครับแต่ทางนักศึกษาก็รู้สึกว่าอยากจะทำงานนี้ให้ไม่เหมือนงานอื่นๆ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเป็นงานนิทรรศการที่เอางานที่ได้รางวัลมาแขวนโชว์แต่เขาอยากทำให้งานนิทรรศการนี้เป็นเหมือนกับงานนิทรรศการเชิงทดลอง
ครับ ครับ
ที่ตัวงานนิทรรศการเองเป็น ผลงานด้วยนะครับเขาก็อยากจะมีการเล่าเรื่องในนิทรรศการเนี่ยในแบบของเขาเราก็เริ่มการคุยกันมาก็
อืม ครับ อือฮึ
develop กันมาประมาณสองเดือนนะครับแล้วก็ค่อยๆผ่านขั้นตอนการตรวจแบบกันการพูดคุยกันกรองกันครับ
ครับ อืมนั่นก็คือกว่าจะมาเป็น Showcase Showcase วันนี้นะครับผ่านขั้นตอนการทำงานของนักศึกษาและก็คณาจารย์ร่วมกันให้ความคิดเห็นมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เราจะไปพูดถึงในเรื่องราวประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นใน สองพันสิบห้า ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ
ครับผม
มหาวิทยาลัยหรือคณะเตรียมพร้อมอย่างไรกับตลาดแรงงานที่กำลังจะก้าวไปสู่การใช้งานของคณะนิเทศศาสตร์ตรงนี้ครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือเรื่องแรกเลยเนี่ย เรื่องของมาตรฐานงานมาตรฐานของการทำงานเนี่ยจะต้องเป็นมืออาชีพ
ครับ อือฮึ
เราจะเริ่มตั้งแต่การ ใช้อุปกรณ์นะครับหรือว่าเรื่องของอย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นภาควิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เนี่ย เครื่องมือตัดต่อหรือซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นระดับที่ใช้ในฮอลลีวูด
ครับโอ้
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานของงานเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกับมาตรฐานสากลนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม เรามีศูนย์ปฏิบัติการจริงด้วย
มีศูนย์ปฏิบัติการจริงนะครับเพราะว่าที่คณะนิเทศนี่เราก็เชื่อเรื่องการที่จะ
ครับ
ทำจริงเป็นตั้งแต่ในในใน ช่วงการเรียน
ครับผมอยากจะให้ฝากเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ของคณะไว้นิดหนึ่งนะครับ
จริงๆแล้วอัตลักษณ์ของ นิเทศศาสตร์ศรีปทุมก็คือเป็นนักสื่อสารการตลาดมืออาชีพยุคดิจิทัลนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้เนี่ย นักนิเทศศาสตร์เนี่ยจะเข้าใจเรื่องการสื่อสารอย่างเดียวไม่เพียงพอละ
ครับ
นะครับจริงๆเขาต้องเข้าใจบริบทของเรื่องของการ ทำธุรกิจ
ครับ
ทำอย่างไรให้สื่อสารออกมาแล้วตอบโจทย์ทำให้ธุรกิจสามารถไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ช่องทางการสื่อสารเนี่ยเปลี่ยนไปมากมายนะครับเเรื่องของสื่อดิจิทัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆที่ที่นักสื่อสารจำเป็นจะต้องรู้
ครับผม ครับผม อืมครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะไปพบกับสาขาต่างๆและกับเรื่องราวของโครงการต่างๆของนักสื่อสารยุคดิจิทัลนะครับสมัยใหม่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือนักสื่อสาร
นักนักสื่อสารการตลาด
การตลาด
มืออาชีพดิจิทัล
มืออาชีพยุคดิจิทัลนะครับซึ่งรอเราอยู่มากมายหลายสาขาเลยทีเดียวนะครับเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีความสำคัญกับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับนั่นก็คือผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกธิดาเสริมทองครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับก็ขออาสาในนามของประชาสัมพันธ์ของคณะนะครับในตำแหน่งเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องราวของการเตรียมพร้อมของวิชาการของคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับการพัฒนาหลักสูตรนะคะสำหรับหลักสูตร
ครับ
ห้าสิบห้า ที่กำลังจะ มีนักศึกษาปีหนึ่งเข้ามาเนี่ยเราได้มีการเตรียมพร้อมหลักสูตรเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของทักษะการสื่อสาร
ครับ อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูด
ครับ
การเขียนการคิดหรือแม้แต่ในเรื่องของภาพ
ครับ
vision ต่างๆนะคะ
อือฮึ ครับ
รวมถึงการต่อยอดในสู่ของในในในส่วนที่จะก้าวเข้าสู่สาขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะการผลิตนะคะการคิดสร้างสรรค์ซึ่งเราเชื่อว่าจากหลักสูตรที่เราได้ได้ลงมือออกแบบแล้วก็ได้วางเตรียม
ครับ อือฮึ ครับ
step การเรียนรู้ให้นักศึกษาเนี่ยน่าจะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีความโดดเด่น
ครับ
กว่า นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหนี่คือการเตรียมพร้อมในเรื่องราวของปี
ค่ะ
ห้าห้าเลยนะครับเราจะต้องทำไว้นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหรือว่ากำลังศึกษาอยู่ในตรงนี้จะเข้มข้นมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของบุคลากรหรือว่าคณาจารย์นี้เข้มข้นอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับตัวคณาจารย์เองเนี่ยจะได้มีการอบรมสัมมนากันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะและรวมถึงตอนนี้อาจารย์เนี่ยได้มีการศึกษาทำวิจัยแล้วก็พยายามพัฒนาผลงานของตัวเองให้ก้าวไปสู่ตำแหน่งทางวิชาการ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าในแง่ของคุณภาพของอาจารย์ผู้สอนแล้วเนี่ยนอกเหนือจากจะเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์แล้วเนี่ยในด้านของวิชาการก็ไม่ยิ่งหย่อน
ครับผม
นะคะก็เชื่อว่านักศึกษาของเราเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่ถึงพร้อมทั้งในเรื่องของภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติด้วย
ครับ ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของวิชาการที่เตรียมพร้อมแล้วบุคลากรที่เตรียมพร้อมแล้วและเตรียมพร้อมแล้วเรียนแล้วเขาจะไปต่อสู้กับคนอื่นแข่งเขาได้แค่ไหนครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของภาควิชาการหรือว่ากิจกรรมในระหว่างชั้นเรียนเนี่ยเราอาจจะบอกว่าที่อื่นๆก็มีกิจกรรมอย่างนี้เหมือนกันแต่ในส่วนของคณะนิเทศศาสตร์เองเนี่ยหรืออย่างเช่นในงานนิทรรศการที่เราจัดในวันนี้เนี่ยเป็นการแสดงผลงานซึ่งซึ่งจะเห็นว่าเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลจากเวทีจากข้างนอกหรือเป็นเวทีระดับนานาชาติ
อือฮึ ครับ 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 ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่าตรงนี้นี่เองเนี่ยที่จะเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับนักศึกษานะคะไม่ว่าแม้ว่าเขาจบการศึกษาออกไปเนี่ยเขาได้วุฒิปริญญาตรีแต่สิ่งที่ติดตัวเขาออกไปเนี่ย
อืม ครับ
มันจะเป็นสิ่งการันตีจากหน่วยงานภายนอกด้วย
อือฮึ ครับผม
นะคะก็เชื่อว่า
อืม
น่าจะ เหนือชั้นกว่านักศึกษาจากที่อื่น
ครับผมโครงการนี้ดีมากๆดีอย่างไรและนักศึกษาได้อะไรจากโครงการนี้ครับอืม
ตอนแรกที่นักศึกษาเอาโปรเจกต์นี้มาเสนอต่อเราเราก็
ครับ
อดที่จะกังวลไม่ได้ว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมาได้ยังไงนะคะแต่ว่าเพื่อเป็นการเรียนรู้ของพวกเขานะคะเราให้โอกาสในการให้เขาได้ทำและขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยให้
ครับ
งบประมาณในการสนับสนุน
อืม
นะคะแล้วก็อย่างวันนี้ที่งานสำเร็จลุล่วงลงได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่านักศึกษาไม่ใช่เพียงแค่ขายฝันนะคะแต่เขาสามารถทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างได้ซึ่งตรงนี้คือความภาคภูมิใจไม่ใช่จะเกิดจากเราผู้ซึ่งเป็นอาจารย์เท่านั้นแต่ว่าตัวเขาเองนะคะเขาได้เรียนรู้
ครับ ครับ ครับ
ทักษะของการนำเสนองานเขาได้เรียนรู้ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองและเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการรับผิดชอบต่อคำพูด
อืม ครับ ครับ
นะคะจากงานเราได้รับเสียง ชมเชยมากมายแล้วก็น่าจะมีสื่อมวลชนแล้วก็นักศึกษาจากสถาบันอื่นๆเข้ามาดูงานของเรานะคะ
ครับผมครับอยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมซึ่งถือเป็นสถานศึกษาเอกชนอันดับต้นๆนะคะในเรื่องของการสอน ทางสายนิเทศศาสตร์นะคะกว่า สามสิบ ปีที่เราได้ผลิตบัณฑิตออกไปน่าจะเป็นสิ่งที่การันตีให้กับสังคมได้เชื่อมั่นในคุณภาพของหลักสูตรและก็ได้เชื่อมั่นในคุณภาพของอาจารย์นะคะรวมถึงนักศึกษาที่ จบการศึกษาแล้วและพร้อมที่จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างทันทีเนี่ยก็น่าที่จะเป็นสิ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองหรือว่านักนักนักเรียนชั้นมัธยมที่จะเปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาเป็น ประวัติศาสตร์การศึกษาในการเรียนรู้ของพวกเขาด้วย
ครับผม
ก็อยากจะฝากตรงนี้ค่ะ
โอเคครับผมและก็สักครู่หนึ่งนะครับเรากลับเข้ามาสู่ Glamorous News ที่สุดของชีวิตคนดังกันต่อนะครับพักสักครู่เดียวครับ
Glamorous News. Glamorous News.
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับ Avasada ปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เปิดมุมมองบุคคลชั้นนำของรักของหวงที่สุด ชื่นชอบที่สุดกับความประทับใจที่สุด ติดตามได้ใน Glamorous News ที่สุดชีวิตคนดัง ทุกวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่